สวัสดีค่ะทุกคนคุณอยู่กับอ้อมสวยและที่นี่คือ ระยองค่ะ กลับมาถึงบ้าน แค่นั้นแหละ เธอนี่คือสภาพระยองตอนห้าโมงกว่ายังไม่ถึงห้าโมงครึ่งเลยทำไมฟ้ามันอึมครึมอย่างเงี้ยฉันหมองหม่นฉันเศร้าใจ <laughs> ทำไมฉันยังเหงาอยู่ด้วยบรรยากาศแบบนี้ยิ่งชวนเหงา เธอก่อนอื่นต้องแก้ข่าวคือดิฉันก็ได้ทำการเลเซอร์หนวดมาแล้วนะซึ่งจริงๆอะหนวดฉัน firm มากฉันต้องโกนแทบทุกวันเธอแทบจะตื่นมาโกนทุกวันก่อนออกจากบ้านแต่ว่าณตอนนี้คือตั้งแต่เลเซอร์กับ Chain and Co เธอฉันคือลืมอ่ะมันก็ใช้เวลาแบบ สามสี่ วันห้าวันฉันก็ลืมไปบ้างว่าเอ๊ะฉันโกนไปแล้ววันไหนนะมันจะขึ้นบางมาเยอะมากเธอพูดแล้วก็จะหาว่าโฆษณาซึ่งก็รีวิวจากผู้ใช้จริงค่ะถ้าเป็นเนี่ยเห็นไหมถ้าเป็นข้างบนนะมันจะเห็นชัดมากว่ามันจะแบบขึ้นบางมากแทบไม่ขึ้นเลยแต่ว่าคือตรงใต้คางฉันหนาแน่นจริงๆแต่ว่าเนี่ยมันก็คือมันลดไปเยอะมันช่วยฉันได้เยอะจริงๆนะคะการเลเซอร์เดี๋ยวก็ต้องไปซ้ำเรื่อยๆแหละเธอเพิ่งสองครั้งเองนี่สองครั้งยังเห็นชัดขนาดนี้เธอคิดดูแล้วกัน
It's just me and my friend. It's almost like pretend. We're like kids again.
เนี่ยเห็นไหมเธอพอตอนเนี้ยฉันใส่ชุดนี้ที่จังหวัดระยองแถวบ้านมันก็ธรรมดามันกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปเลยแต่เมื่อเช้าทำไม <laughs> ใส่ไปโรงพยาบาลพญาไทสองเป็นไงเหมือนแบบ homeless ที่บุกเข้าไปในโรงพยาบาล <laughs> คือเสื้อผ้ากับสถานที่เวลาและโอกาสมันก็มีผลกับเครื่องแต่งกายเหมือนกันเช่นตอนนี้คือถ้าอยู่ระยองฉันก็เออโอเคแต่งตัวดีประมาณหนึ่งนะคะถ้าอยู่แถวบ้านตอนนี้แต่เมื่อเช้าที่ยังไงอยู่โรงพยาบาลเป็นไงเหมือน homeless หนีเข้าโรงพยาบาลครับก็เมื่อเช้าจะเรียกว่าผิดกาลเทศะไหมเหรอก็ไม่นะมันก็คือการตรวจสุขภาพทุกคนอย่าจัดทุกคนอย่าตัดสิน <laughs> มันแค่เราไปรับการรักษาเราเข้าไปรับการตรวจสุขภาพเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้อง gala dinner เข้าไปไงมันก็ถูกต้องแล้วไม่ได้หมายความว่าฉันไม่ให้เกียรติสถานที่แต่ว่าด้วยฟังก์ชันของมันคือการตรวจสุขภาพไงเธอเพราะฉะนั้นเราก็ มันก็ไม่ได้แย่ <laughs> มันก็ไม่ได้แย่ <laughs> เนาะ หรือเปล่า
The sun is shining, it's so blinding. On a walkie-talkie talking.
มาทุกคนออกกำลังกายกันย้ำอีกทีว่านี่คือสภาพระยองที่ยังไม่ถึงหกโมงเย็นนะแต่ฟ้าครึ้มมาก <laughs> ยังไม่ถึงหกโมงเย็นนะประมาณห้าโมงสี่สิบห้าเธอ ฟ้ามืดมาก ไปออกกำลังกายกันค่ะทุกคนขอเป็นวันที่ดีค่ะขอเป็นค่ำคืนที่ดี นี่
On a walkie-talkie talking. On a walkie-talkie talking. On a walkie.